ไอ้จุงจุงจุงจักจุงจุงขีดเต็ม
พ่อจะ เห็นเมื่อกี้
ครับ
เราจะเห็นคน ที่ใส่เสื้อขาวๆอ่ะมันมองเราอ่ะ
เหรอ
เมื่อกี้จะเห็น
เรียกมันได้ยังไงบาปนะ คนนะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ของนะ คนนะ บาป
ไอ้ตาเป็นบ้า
บาปอีกแล้ว
ไม่ว่าพี่เขาลูกไม่ว่าพี่เขา
โอ้ ไอ้ตามันดื้อไอ้ตามันดื้อมากๆ
ไม่ต้องตบเลยลูก
ทุบสมองเบต้าทิ้งดีกว่า
ทุบไม่ได้มันจะ ต่อย
แล้วก็จะโยนซะ
ปะวงวงวงปะวงวงเสียเสียงมาในนั้นเราตรง
ไอ้ตามันดื้อมากๆไอ้ตาไปสมองมันไป
อันเตอร์
ไหนพัตเตอร์ดูหน้าพัตเตอร์หน่อยออกกล้องหน่อย
O O T I meekaew O T I จะไปจมไปปุกกี้อามาเยไม่ได้จะไม่เกา ไม่เป็นไม่เกาไอ้เฟ บุกฟาว เฟ กุว่า โอเฮ แอดมินไม่ ป๊อปเป็นบุกี้ปุกกี้ มาเอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย15 พฤศจิกายน 64รับพี่เบต้าและน้องบัตเตอร์กลับจากบ้านครับโอ้กลับจากโรงเรียนครับ
แล้วก็ไปรับแม่นะครับ
กลั บจากบ้าน ก
ก็อยากรับแม่เอาได้ไหม
โอเคครับ
ลับ จากบ้านแม่โอ้กลับจากโรงเรียน ไอ้ ว่าพ่อนกมันอยากเป็นตำรวจ จักตึงกองกองงงงงงมาตัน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 มา
โน่นปนุษ กำลังจะกลับบ้านแล้ว
ไงแม่
เอาไหนแม่ เอาไหนแม่ มีแม่
สวัสดีครับปนุษด้วยนะ สวัสดีครับปนุษด้วย เจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับปนุษแล้ว ป้าสวัสดีครับ สวัสดีครับจ้าสวัสดีครับ เอาไปต้าลง รับแม่เร็ว
แป๊บตึงตึงแป๊บตึงตึงไอ้ตบตึงตึง
โอเค หยุดไปก่อนก็ได้
ไม่อยาก เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไปทุกคน ไป ตั้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แคนสวัสดีครับพี่แคนก่อน สวัสดีครับพี่แคนก่อน สวัสดีครับ
ต้าทำอะไรครับเบต้าเล่นเกมเหรอครับ เล่นเกมเหรอ